เอาล่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงบูวัววิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเจอกับอีก 5 เหรียญที่น่าสนใจสำหรับ Bull run รอบนี้ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะผมเราก็คุยเรื่องของ 5 เหรียญ AI ที่กำลังมาแรงเลยนะครับผมเป็น 5 อันดับเริ่มจากอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับผมเอาละมาเริ่มต้นของเรานะครับผมนั่นก็คืออันดับที่ 5 นะครับก็คือเจ้าตัว FET FET หรือ ตัวเดิมนะครับผมมันก็คือตัว AGIX นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวของ FET ตัวนี้นะครับผมเป็นเหรียญ AI ที่รวมกัน 2 โปรโตคอลอยู่ด้วยกันนะครับผมตอนแรกเนี่ยมันมี AGIX ก็คือตัวเดียวแล้วก็ Ocean ใช่ไหมซึ่ง AGIX กับ Ocean รวมตัวกันนะผมกลายเป็น FET FET นั่นเองนะผมซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะผมทำงานร่วมกันเป็นAI นะก็คือเป็นบล็อกเชนกับ AI นั่นเองนะผมซึ่งดูการเติบโตของมันนะผมก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมาเนี่ยมีการรวมกันนะครับผมมีการควบรวมกัน แล้วราคาเนี่ยค่อนข้างตกนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยอันนี้แท่ง 1 เดือนนะผมดูการเติบโตของมันมีการทุบลงมาเรียบร้อยแล้วมี volume ที่ค่อนข้างหนาพอสมควรเรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ย ราคาเนี่ยยังไม่ได้พุ่งขึ้นไปไหนแต่ Market Cap เนี่ยอยู่ที่อันดับ 37 ของตารางเลยทีเดียวนะผมก็ยังติด top 100อยู่นั่นเองก็แปลว่าอะไรแปลว่าตัวนี้นะครับผมก็น่าเก็บสะสมกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเอาเป็นว่าตัวนี้ใครมีไว้ก็เก็บไว้เพื่อสำหรับความอุ่นใจในรอบนี้ก็ได้นะ เอาล่ะตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือ BitTensor นั่นเองนะผมหรือเต๋านะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 34 ของตารางนะครับผมแม้ว่าวันนี้นะผมเดือนนี้เลยเนี่ยจะแดงๆนะครับผมแดงๆเลยนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยมันมีฐานอยู่ที่ประมาณ 406 ถึง 407 ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามารอจังหวะดูดีๆได้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมาแรงเลยนะครับผม แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 284 ล้านเท่านั้นเอง อัตราการโตเนี่ยก็ยังมีความสูงมากเลยนะครับผมแล้วประกอบกับว่านี่เลยการ list ของเขานะครับผมมี list ที่ Binance Bitget Kraken KuCoin Gate BingX นะครับผมแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ได้พอสมควรนะครับผมนะก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มาแรงในช่วงนี้ เลยนะครับ ตัวที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือ Render นั่นเอง ตัว Render ตัวนี้นะครับผมก็มันเป็น AI ตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถ render งานด้วยอะไรด้วยบล็อกเชนนะครับผมแล้วก็ใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ อันดับของมันเนี่ยอยู่ที่ 29 มี Market Cap อยู่ที่ 1 billion นั่นเท่านั้นเองนะผม 1.2 billion ตัว supply เองเนี่ยปล่อยมาใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งอัตราการโตของมันนะครับผม ถ้านับเป็นเดือนเลยเนี่ย จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างที่จะ นิ่มๆเนิบๆเลยนะครับผม แล้วใครที่เคยสอยประมาณ 4 เนี่ยนะครับผมประมาณแถวๆ4เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 8 แล้ว 2 เท่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่เป็นการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยสำหรับเจ้าตัว Render นะครับผมนะก็ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมดูทรงแล้วเนี่ย เจ้าตัว Render น่าจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม อันดับที่ 2 ของเรานะครับผมนั่นก็คือ ICP Internet Computer นะครับผมก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่เป็นโหมดของ AI ตอนนี้นะครับผมมีvolume อยู่ที่ประมาณ 160 เท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถโตขึ้นได้อีกนะครับผมมี Market Cap อยู่ที่ 4.3 billion นะครับผมอ่ะ billion เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะผมแล้วก็อยู่อันดับที่ 28 ของตารางด้วย แล้วถ้าดูใน time frame 1 month เลยนะครับผม 1 เดือนเนี่ย มีการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ซึ่งถามว่าโตขึ้นได้อีกไหม มันก็ยังมีโอกาสโตขึ้นได้อีกนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ย Max Supply อ่ะ มันไม่จำกัด ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม มันมีvolume ที่ค่อนข้างเทรดเยอะอยู่พอสมควร นะก็อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับผมอันในอันดับที่ 2 แต่ว่าถามว่าคนสนใจเยอะไหม มันก็มีความสนใจนะครับผม 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นประมาณ 9 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ10%นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าเอาไว้เล่นรอบซะดีกว่านะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้สุดยอดที่สุดนะครับผมประกาศตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะเป็น AI และเกิดมาเพื่อสำหรับ AI โดยเฉพาะนั่นก็คือ NEAR นั่นเองนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 21 เลยนะครับผม และดูความเติบโตในระหว่าง1เดือนนะครับผมที่ผ่านมา1 2 3 4 5นะครับผมก็มีการเริ่มมีการย่อแล้วนะครับผมย่อให้ซื้อกันนั่นเองนะครับผมไอ้ตัวนี้ส่วนตัวผมเลยนะผมยังเก็บอยู่นั่นเองนะก็ เยอะด้วยพอสมควรนะครับผมตั้งแต่ประมาณสัก4อะไรเงี้ยนะครับผมก็ซื้อเก็บทุกเดือนเนาะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผม Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.8 billion นะครับผมก็ยังสามารถโตได้อีกเยอะเลยพอสมควร แต่ว่าทีเนี้ย NEAR เนี่ย supply 1.22 billion เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ อ่ะเกาะกระแส bull run ได้ดีพอสมควรเป็น S curve ตัวใหม่นะครับผมที่ เกิดขึ้นอยู่ในโลกบล็อกเชนนะก็คือ ในส่วนของ AI หุ้นหลาย ๆ ตัวอย่างเช่น NVIDIA นะครับผมก็ พูดถึง AI อยู่พอสมควร ดังนั้นเนี่ยเทรนด์โลกตอนนี้คือ AI กลุ่ม 5 ตัวนี้นะผมก็จะเป็นกลุ่ม top 5 ของ AI ณเวลานี้นะครับผมในเดือนพฤศจิกายน สนใจตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาดูกันได้นะครับผม โอเคก็อย่างที่ผมพูดนะครับผมมันเป็น S curve ใหม่ของโลกตอนนี้นะครับผมแล้วมีการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย ตัวไหนเป็น AI เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ แล้วก็เอาไปขายใน Bull run รอบต่อไปก็ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผม top 5 AI ใน cryptonews.com นะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม